วันนี้มาเที่ยว ที่ไหนก็ไม่รู้
วัดเข้าทำเทียมอู่ทอง
ที่ไหนนะ
วัดเข้าทำเทียมอู่ทอง
อ๋อ แถวอู่ทองสุพรรณบุรี ไปเดินเที่ยวกัน พี่พิมพ์นี่ขนาดเด็กยังใส่แมสเลยดูสิ <laughs> นี่ พี่พิมพ์มาเที่ยวไหน
อู่ทองครับบอกดิ
<laughs> ไปไป เดินกันไป อืม เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเลยเนาะ
ค่ะ ยังไม่เสร็จดีก็จะเข้าได้
เออแต่
เข้ามาไหว้พระได้
เออเข้ามาไหว้พระได้ แต่เขาสร้างไม่เสร็จ อืม อยู่ที่ไหนนะอู่ทองเนาะ
อู่ทอง
อู่ทองสุพรรณบุรี นู่น อย่างสวยเลยพระ ถ้ามาใส่ก็ต้องกาดอย่าตกแมสก็ต้องใส่ อือหือพระอย่างสวยเลย อืม สวย อลังการเลย นี่มาถึงแล้วอย่างสวยงามเลย รอบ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 ๆมันจะเป็นเขาเนาะ รอบรอบๆจะเป็นเขา ผู้คนก็ไม่เยอะหรอก องค์ใหญ่มาก
ให้น้ำไหล
โอ้ยมันอยู่ในหุบเขาเลยเนี่ย
ใช่มาดูนี่มาดูนี่
เออ ดูดิ
สวยเนาะ
อืม
เออดูดิ
บอกแล้วเขากำลังปูหญ้าเทียม
มึงไงน้ำตก
พี่ภูมิ ไหน ดูดิ โอ้โหหญ้าเขียวเลย ยังสวยเลย อยู่ในหุบเขา นู่นประตูเข้า นี่ประตูทางเข้า โอ้โหเจาะ เจาะเขาเลยมั้งนี่นู่นมีรังผึ้งด้วยนู่น เนี่ยเจาะเขาเลยเนาะ อือ ทั้งวัดมีอยู่สองคน แม่ยอดยาหยีกับจอมโจร อืม อยู่ในถ้ำ โอ้ดูดิ ฝาผนัง โอ้โหเจาะถ้ำเป็นลูกเลยมั้งนี่ดูดิ
สิบกว่าลูก
เหรอ
โอ้เป็นสิบ
กี่ลูกนะพี่ภูมิ
เป็นสิบกว่าลูก
ดูดิ
เป็นสิบกว่า
อือหือ สวยเลย ไปไหนต่อคะเนี่ย ฮึ
ก็ลองไปกินข้าวสิ
อ๋อ เขียนชื่อเหรอ
อ่า
เขียนชื่อตัวเอง ทำอะไรคนสวย
เขียนชื่อค่ะ
อ๋อไหนดูดิ เขียนชื่อแล้วก็มาไว้ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ แล้วก็จะไหลเป็นน้ำออกมาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็มาเจอกับหลวงพ่อ
กินเรื่องกินเรื่องกินสวะ โสพุทธธรรมะสังฆะโอเค นี่นะโมพุทธายะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะโยมนะ
สวัสดีดิหมูฮะที่เจม อืม
เอาเลยค่ะ ไงหน้านี่ลูกไงหน้าไงหน้า แต่ละเนี่ยมันจะมา พุทธพุทธธรรม
อ่า โซโล่เลย <laughs> อืมตีกี่ครั้ง
สามครั้ง
แน่สามครั้งเหรอ <laughs> ดูดิ โอ้โหอยู่ตรงเขาเลยเนาะเขานะ
เอาเอาวินี้หน่อย
อืม อย่างสวยเลย
เออไปลงไปกันเลย
ประตูโค้งสวยมาก
วิวสวยมากนะ
อืม
นี่เอาตรงนี้พอได้เนี่ยตรงนี้พ่อไทยนะ
อืม ไป ลงเขาแล้วอันนี้ อืม อืม
ลงเขา
ตรงนู้นก็มีเป็นน้ำเนาะ อืม
มีพญานาคกลางน้ำ
อืม
ยังทำไม่เสร็จไม่เสร็จคงสวยน่าดูเลย
สวยมากเนาะ
นี่อยู่อยู่ใน มันเหมือนข้าวอ่ะ
อืม
อืม
แถวอู่ทองประเทศไทยเรามีแต่ของสวยๆเนาะ
อืม
แถวสุพรรณเนี่ย มีแต่ของสวยๆ
วันนี้ห้ามลงนะลงพรุ่งนี้นะ
นี่ ติดอะไร
ปิดทอง พระเกศมาลา
ติดทองพระเกศมาลา
ค่ะ
อ๋อ ถ้าถ้าทำพระเสร็จก็จะเอาขึ้นใช่ป่ะ
ค่ะได้ค่ะพอพอเอาขึ้นแล้วเราก็จะไม่ติดไม่ได้แล้ว
อ๋อ อืม
ดีจังเลยอ่ะ สาธุสาธุ
แม่กับลูกเขาติดกัน